เดี๋ยวก่อนสวัสดีนะครับนะ พบกันเช้าๆวันอาทิตย์ ช่วงนี้ ประเทศเพื่อนบ้าน ก็ อย่างว่านะครับนะ ประเทศไทยเราก็ มิตรประเทศที่มีชายแดน ติดกัน <laughs> คนมีพื้นที่ติดกันเนี่ยก็เหมือนลิ้นกับฟันนะครับ เขมร ลาว ไทย มาเลเซีย พม่า <laughs> เขมร ลาว ไทย มาเลเซีย พม่า ที่มีพรมแดนที่ติดต่อกัน ก็มักจะมีเรื่องราวความบาดหมางกันเกิดขึ้นอยู่เสมอ ลิ้นกับฟันนะครับ <laughs> ตอนนี้ จะสังเกตดูนะครับ ว่าประเทศเราเองก็ กำลังมีวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตความเห็นต่างอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น บางอย่างก็อ่อนแอลงนะครับ ทีนี้ ก็ส่งผลให้ ประเทศข้างเคียงหรือ คู่กรณีของเรา คิดจะประลองกำลัง <laughs> ถ้าใครอ่านประวัติศาสตร์ใครได้ศึกษาประวัติศาสตร์ พวกเราคนไทยคงต้องศึกษานะ ถ้าประเทศเรามีปัญหาเมื่อไหร่ ประเทศข้างเคียงก็มักจะลุกขึ้น โดยเฉพาะประเทศเขมรเนี่ยนะ ก็มีประวัติศาสตร์ที่รบกันมายาวนานกัน เนื่องจาก ตั้งแต่สมัยเราทะเลาะกับพม่า นะ แล้วก็เราอ่อนแอลงเขมรก็ ลอบตีเมืองเราเห็นไหม <laughs> แล้วก็ พระมหากษัตริย์ไทยก็ลงไปปราบกัน นี่ก็เช่นกันนะ ประเทศไทย ก็เข้าอีหลอบเลยพอเรามีปัญหาภายใน นะ มีปัญหาภายในปั๊บ ประเทศข้างเคียงก็ อยากประลองกำลังเพราะ ว่าเฮ้ย ก็ มีการทะเลาะกันนะครับมีการยิงกันที่ช่องบกใช่ไหมอุบล ตั้งแต่ตามมณฑลมาแล้ว มันเป็นมานานเป็นประวัติศาสตร์ประเทศเขมร ก็ ยุคนี้ ประเทศไหนที่ใช้กำลัง มักจะไปไม่รอด ผมจะบอก มันสูญเสียนะครับ แต่บางทีก็ต้องใช้นะครับนะเพราะว่าเพื่อป้องกันประเทศ การลุกขึ้นมาป้องกันประเทศ ของแต่ละประเทศ ก็ เป็นเรื่องปกติ ชายแดนมีพื้นที่ติดต่อกัน ความเห็นต่างก็ย่อมเกิดขึ้น แม้แต่คนไทยใกล้กันที่อยู่ในประเทศไทยนะที่มีพื้นที่ติดต่อกันมี เลือกไร่นาสวนที่มีอาณาเขตติดต่อกันคนที่ อยู่ที่ติดกันก็มักจะมี ถ้าหากไม่รู้จักปองดอง ไม่รู้จักคิด ก็ จะทำให้เสียเปรียบนะครับ เขมรใช่ไหม พอปะทะ ก็ล้มตาย บาดเจ็บล้มตายครับ ก็สูญเสียมีการสูญเสีย เพราะความอยาก ก็ ประลองกำลังกันนะ สาดน้ำเข้าหากันก็บาดเจ็บทุกทั้งสองฝ่าย ก็ฝากเราคนไทยต้องสามัคคีกันนะครับนะ ในประเทศเนี่ยเราต้องสามัคคีกัน ถ้าเราสามัคคีมีความเข้มแข็งภายในประเทศ ต่างประเทศ หรือพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่กล้าลุกลาน ก็มีปัญหา ถ้าทางด้าน อีสานก็เขมรทางใต้ก็เป็น พวกโจรใต้แบ่งแยกดินแดน ทางเหนือก็เป็นพวกว้าแดงพวกอะไรใช่ไหมพวกพม่าพวกอะไรพวกชน กลุ่มน้อย นั่น ก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่คนไทยต้องระมัดระวังสามัคคีกันแล้วก็ รักษาผลประโยชน์ของชาติ ช่วยกันดูแลนะ ก็ฝากพี่น้อง ประชาชนนะครับ คนที่เห็นต่างอะไรเนี่ยก็ช่วยกันแก้ปัญหานะครับ ไม่ใช่สร้างปัญหานะครับนะ ไม่ใช่ผมว่าใครนะครับนะก็อยากจะฝากพวกเราทุกท่าน ให้พิจารณา ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตนะครับ เป็นช่วงวิกฤตของโลก ของโลก ทั้งภาวะเศรษฐกิจ สภาวะภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็น อุทกภัย วาตภัย แผ่นดินไหวต่างๆนะครับ แล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะ เกิดขึ้นอยู่เสมอ เราต้องพัฒนาให้แข็งแกร่ง ต่อสู้กับโลก เราถึงจะอยู่รอด เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องชาวไทยนะทุกท่าน ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะครับ ต้องช่วยกัน <coughs> ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้น มันมีทั้งแก้ได้แล้วก็แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยออกไป มันเหนือ ธรรมชาติ บางอย่างเราก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ ก็ต้องปล่อยไป อย่างแผ่นดินไหวใช่ไหม ที่เราได้ผลกระทบเนี่ยเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่ปัญหาสงครามระหว่าง ปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศก็คือเขมรกับไทย ก่อความรุนแรงขึ้นมา ได้ข่าวว่า ก็ประเทศไทยเรายังมีความอดกลั้นนะไม่ได้ปิดด่านนะ ผมดูข่าวแล้วไม่ได้ปิดด่านไม่ได้ปิดที่ไหนนะครับนะ ก็เราก็ยังทำมาค้าขายกันอยู่ ส่วนการกระทบกระทั่งกันบางจุด ก็ต้องแก้ไขปัญหา อัตรากำลังเราต้องตึงไว้เหมือนกันนะ ถ้าเราอ่อนข้อเมื่อไหร่ เขาก็จะแข็งข้อขึ้นมาโดยเฉพาะประเทศเขมรเนี่ย มันจะเป็นอย่างนั้นนะมันมีประวัติศาสตร์อยู่นะ ก็ฝากพี่น้อง อย่าตื่นเต้น อย่าคลั่งชาติ ใช้ปัญหา ใช้แก้ปัญหาด้วยสติปัญญา ไม่ใช่คลั่งชาติไปปลุกระดมชาวบ้านให้ คลั่งชาติ อย่างผู้นำเขมรเนี่ย มัน ทำให้ชาติ เขาต้องพบกับภัยพิบัตินะ เกิดการสูญเสียนะ เผาเลยนะครับนะ เมื่อเกิดการสูญเสียเลยนะครับ มันก็ส่งผลกระทบต่อสังคม ของตัวเอง นะ ทหารของ เขมรก็เสียชีวิตไปนะบาดเจ็บ นี่ ของไทยเรายังไม่ได้ รับผลกระทบเพราะเราตั้งหลักดี เราเตรียมพร้อมเสมอนะครับ นั้นก็ฝากไว้แต่ก็อย่าประมาทนะครับมันอาจสูญเสียได้นะครับนะ พวกที่ลอบ ทำร้ายเนี่ย คนหนึ่งที่ตั้งรับแต่พวกเรารอบเราทำร้ายเรา ก็เสี่ยงนะครับ สาดน้ำใส่กันเนี่ย มันก็ย่อมเปียกไปทั้งคู่นะครับ ฝากไว้ด้วย ชีวิตก็สั้นๆครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้องประชาชน ทั้งที่ มีความเห็นต่างและไม่เห็นต่าง จงปรองดองกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอฝากทุกท่านนะ ความสามัคคีเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับนะ <laughs> ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ที่จะถือโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ